ก่อนอื่นนะครับเราก็จะต้องเตรียมเตาอบไว้ก่อนใช้เวลาไม่นานเลยครับเพราะผมใช้ไฟร้อนมากผมใช้ไฟอยู่ที่สองร้อยสี่สิบองศาเซลเซียสนะครับเรานำถาดอบเนี่ยนะฮะเข้าไปไว้ข้างในก่อนเลยครับเพื่ออบให้ถาดของเราเนี่ยมีลักษณะที่ค่อนข้างจะร้อนดีนะครับผมหั่นประมาณครึ่งนะครับแล้วก็หั่นครึ่งอีกทีครับ ที่ด้านหนังนะฮะ ด้านเนื้อทาให้ทั่วๆชิ้นปลาครับ เสร็จแล้วนะครับถาดของเราเนี่ยร้อนจี๋เลยนะฮะ เอาด้านหนังวางลงก่อนครับ เสร็จแล้วก็นำเข้าเตาอบครับเราใช้เวลาในการอบนะครับช่วงแรกเราใช้ทั้งหมดห้านาทีครับซึ่งในระหว่างห้านาทีนี้เราจะมาทำซอสกันครับในการทำซอสต้มข่าแน่นอนว่าเราต้องการกะทิครับ กะทิน้ำที่ผมใช้ในวันนี้นะครับเป็นกะทิสำเร็จรูปครับอ่า ตั้งไฟครับ ใช้ทั้งหมดประมาณ ครึ่งถ้วยนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบมิลลิลิตรใส่ลงไปเลยนะครับแล้วก็นำมาตั้งไฟครับข่าประมาณสามแว่นใส่ลงไปครับ ตะไคร้เราก็หั่นให้เป็นท่อนครับตัวกะทิค่อนข้างจะเข้มข้นนิดหนึ่งนะฮะดังนั้นผมจะใส่น้ำเปล่าลงไปเพื่อไดลูทหรือลงไปเพื่อทำให้เขา คลายตัวเล็กน้อยนะครับสำหรับตัวซอสต้มข่านะครับการที่เราจะให้ รสชาติของตะไคร้และข่าออกมาเยอะๆนะครับเราต้องเคี่ยวนานนิดหนึ่งดังนั้นหลังจากที่ซอสเดือดแล้วนะครับผมลดไฟลงต่ำครับ อ่าห้านาทีแล้วนะครับ สิ่งที่เราจะทำก็คือว่าเราจะพลิกเขาครับ หลังจากที่เราพลิกด้านเสร็จแล้วนะครับ โรยด้วยมะพร้าวฮะ แล้วก็นำกลับเข้าอบอีกสองนาทีครับอบแค่ให้ตัวมะพร้าวของเรามีสีที่สวยนะครับกลับมาดูที่ตัวซอสของเรานะครับใส่น้ำปลาลงไปฮะ เยอะนิดหนึ่งนะครับน้ำตาลครับผมน้ำตาลก็เป็นน้ำตาลปี๊บเยอะเช่นเดียวกันครับ คนให้น้ำปลาแล้วก็น้ำตาลนะครับละลายครับ เสร็จแล้วนะฮะมะนาวครับผมคนให้เข้ากันชิมรสดูนะฮะ ว้าว อร่อยแล้วครับใช้ได้แล้วฮะ กรองซอสลงไปนะครับ ก็จะเป็นน้ำซุปต้มข่าที่รสชาติเข้มข้นนะครับมะพร้าวของเราด้านหลังได้แล้วครับ ใส่ลงไปในน้ำซอสครับนอกจากรสของข่าและตะไคร้แล้วนะครับความอร่อยของต้มข่าเนี่ยก็คือรสมะนาวที่ผสมอยู่กับกะทินะฮะน้ำมันครับอันนี้จะเป็นน้ำมันพริกเผานะครับ แต่งหน้าด้วยผักชีช่อสวยๆนะครับแล้วก็เสิร์ฟกับมะนาวอีกชิ้นหนึ่ง
เพราะไม่มีใครเข้าใจมะพร้าวเท่าเรา เทพดุงพรมะพร้าว